ปืนหรือเปล่า
ผู้จัดการลองไปดูหน่อยดิ
จะมีเรื่องกันครับจะมีเรื่องกันครับจะจะจะมี
อ่าโอเค มาก็ดีกันละ
มาก็ดีกันละอะไรวะคุณพูดไงนั่งก่อนนั่งเอาใหม่เอาใหม่
มากันก็ดีแล้ว
พลอยชอบอุ้ยพลอยชอบ
มาก็ดี
เห็นป่ะ มันคือมุกตลกไง มาก็ดีกันละ
มากันก็ดีแล้ว
เฮ้ยอยู่แล้วเว้ย มันอยู่แล้วเว้ยเรื่องเรื่องพวกนี้
เออคุณผู้หญิงครับผมว่าไปดูรถโชว์รูมอื่นไปดูรถโชว์รูมอื่นดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่สิ
ฉันว่าเธอไปตัดแว่นเถอะนะถ้าเห็นพี่ฟอยหล่อขนาดนี้แล้วก็อย่ามาขี้ตู่เลยเธอเป็นฟอยเขาจริงหรือเปล่าเธอเป็นฟอยเขาจริงหรือเปล่า
เธอเป็นแฟน เป็นแฟนไม่ได้เป็นฟอย เธอนอนน้อยปะเนี่ยวันนี้
นอนน้อยนอนสองคนนอนสองคน
นอนของข้าเจ้าพ่อแห่งโตเกียว
เจ้าพ่อแห่งโตเกียว
ใช่
สั่งไส้ครีมกับไส้นกทา ไอ้สัตว์แค่ไข่นกกระทาพูดไม่ถูก
เหล้า
หอมกินน้ำหอม
กินน้ำหอมกินน้ำหอม คนเมา
คีตกคีตกช่วงคีตก
กินน้ำหอม
วันนี้นะต้องขอขอบคุณนะฮะ ผู้บุกโบก
ไม่ต้องไปไหวให้คนอื่นเขาพูดมาก็ได้
โบกไม่ไหวนะโบกนี่โบกนี่เสีย
โบกอะไรมึง
โบก
บอกได้เลยว่าถามน้องว่านะธุรกิจไงห้าอย่างเดียว
แค่บอกธุรกิจก็แย่แล้วมึงเอาตลกปปปปป